ได้กินแล้วนะคะ หลังจากทดลองกับปุ๋ย รู้สึกว่า ทดสอบจากการใส่ปุ๋ย ถ้าไม่ได้ใส่0060ปุ๋ยกรอบหวาน มันจะไม่กรอบข้างในไม่กรอบข้างนอกข้างในมันใช้ไม่ได้เลยนะคะ มันต้อง สับออกมาแล้วมันต้องดังแบบ ดังก๊อบ มันสุกเกินไป ไม่มีเม็ดน้อยมาก ขายได้ไป3 วันเองปุ๋ยอะ ถ้าฝรั่งนี่ขาด0060จะไม่ได้เลย อันนี้ไรเม็ดแท้ๆเอง <laughs> เจ้าอื่นโอ้ยแต่เม็ดอยู่ สุดยอด ดูเม็ดได้เลยนะคะ ฝรั่งสวนเรา นี่ แทบจะบ่มีเม็ดเลย อันนี้ลูกเป็นลูก2 ลูกกิโลเอาเข้ามานี่2 ลูกกิโล หลังจาก ทดลองการใส่ปุ๋ย ถ้าไม่ใส่0060มันจะไม่กรอบหวาน แล้วไอ้พวกเพี้ย พวกแมลงวันทองเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้งเพี้ยหอยลูกลา เรามีสูตรนะคะถ้าไม่มีสูตร ทำไม่ได้นะคะ เราออกมาต้องผิวแบบนี้นะคะฝรั่ง เราทำกึ่งชีวภาพก็คือเราเน้นเป็นปุ๋ยคือ ใส่ปุ๋ยเคมี1กระสอบแล้วก็ชีวภาพ2กระสอบนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้0060เลยรสชาติของฝรั่งของเรามันจะไม่กรอบนะคะไม่กรอบ ทดลองมาหลายตัวแล้ว8 24 24ก็เคยใช้แล้ว15เสมอ หรือว่าจะเป็น สูตรที่เขาบอกว่ากรอบหวานลองใช้หมดทุกตัวแล้วมันไม่กรอบไม่หวานนะคะมันจะไม่เหมือน0060ตัวนี้จะทำให้กรอบหวานที่สุด ไล่ของใครก็ของมันนะคะเนาะมัน ก็สูตรใครสูตรมัน แต่สูตรของเราใช้แบบนี้นะคะ ดูได้ฝรั่งของเราอะที่เราขายกิ่งพันธุ์ไปอะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ขนาดเนี้ย2 ลูกกิโลนะคะดูได้ อันนี้ฉีดน้ำส้มควันไม้ก่อนทุกลูกนะคะที่เราห่อเนี่ยเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งนั้น ดู สับออกมาจะเป็นแบบนี้ เราทดสอบมาหมดแล้วปุ๋ยหวานนะ แล้วบางคนเขาก็บอกว่าถามใต้คอมเมนต์ว่าโพสต์นี้ทำไมขายแต่กิ่งพันธุ์ฝรั่ง อันนี้เราเอามาให้ดูแล้วนะ ใส่ไปได้แค่2 วันเองมันยังไม่ได้มันต้องเป็นอาทิตย์ แต่ความขาวมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ดูลูกมันเลย เราทำแบบกึ่งชีวภาพอะลูกมันออกมาสวยขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เราทำกึ่งชีวภาพก็คือ ตอนใส่ปุ๋ยนะเราจะเอาเคมี0060นะไปผสมกัน กับชีวภาพแล้วก็ใส่ไปเลย มันจะออกมาแบบนี้แหละลูกมันเห็นไหมเนี่ย แล้วกระดาษของเรามันเป็นกระดาษที่เราให้พนักงานติดให้ ถุงติดกระดาษ แล้วก็ฉีดน้ำส้มข้วนไม้ก่อนทุกลูกก่อนห่อ กันเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้งเพี้ยหวย แต่พวกราสนิมมันไม่ได้เกี่ยวกับถุงนะคะมันเกี่ยวกับ การที่ น้ำค้างมันโดนบ่อยๆเราไม่ล้างออกมันก็จะ โดนแดดไปแล้วมันก็จะเป็นโรคราสนิม เนี่ยดูได้เลย ขาวโบะ อันนี้ลูกเราเป็น ลูกนี้7 ขีดนะ แต่ความกรอบหวานยังไม่ได้เท่าไหร่แต่เสียง นี่ดู มันต้องกรอบกว่านี้ ใส่ปุ๋ยไป2 วันเอง นี่ ดูผิวมันก็ได้นี่เห็นไหม มันจะเนื้อฟูแต่ถ้าให้มันกรอบกว่านี้ ถ้าให้มันกรอบกว่านี้เราต้องใส่0060เข้าไปเยอะๆหน่อย แต่ก่อนต้นนึงใส่เป็นกิโลแต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไปแค่กำเดียว <laughs> สองกำมืออะไร ใส่เยอะไม่ได้ ปุ๋ยมันแพง ปกติมันต้องหวานกว่านี้ แล้วมันต้องกรอบกว่านี้ ความขาวได้ละ แต่ความหวานกับความกรอบต้องให้มันกรอบกว่านี้ให้มันแบบ ตรงเนี้ย มันต้อง เสียงมันต้องแน่นกว่านี้ เห็นไหม อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ปกตินี่ ไก่มันต้อง กรอบกว่านี้ ก่อนหน้านี้ใส่ปุ๋ยค้างคาวไง แล้วก็ใส่ปุ๋ยหวานที่มันเป็นปุ๋ยเกล็ด0050มันไม่ได้ผลนะเคยใส่มาทุกสุดละมีคนบอกว่า8 24 24ลองมาแล้วมันไม่กรอบ ไอ้ที่ตัวที่มันกรอบมันอยู่ตรงที่0060นี่ ส่วนอื่นไม่รู้เขาทำมากี่ปีนะ4 ปี5 ปี6 ปีกี่ปี10 ปีก็ไม่รู้ แต่เราทำมา4 จะ 5 ปีแล้วแต่เรารู้ว่าสูตรเนี้ยมันทำได้ผล0060ถ้าเราไม่ใส่ฝรั่งมันจะไม่กรอบหวาน มันต้องใช้ตัวนี้ตัวเดียว เห็นไหม มันยังไม่กรอบเท่าที่ควรเลย บ้านนี้เขาไม่กินแบบเนี้ยเขาต้องกินแบบกรอบๆข้างในข้างนอกต้องกรอบ เขาไม่ชอบเนื้อฟูๆเขาแบบกรอบกรอบนอกกรอบใน ไม่ใช่กรอบข้างนอกแล้วเป็นนุ่มใน ไม่ได้ อันนี้ยัง ได้ละมา50%ละ หวานได้แต่กรอบยังไม่เท่าไหร่ ขาวขาวได้ ไร่ใครก็ไร่มันสูตรใครก็สูตรมันนะคะ ไร่ของเราทำแบบนี้นะคะกึ่งชีวภาพก็คือตอนเวลาเราใส่ปุ๋ยหวานแล้วเราจะใส่4060เข้าไป เคยใส่มาหลายสูตรแล้วใครๆก็บอกว่าสูตรนั้นสูตรนี้หวานไม่เชื่อนอกจากจะได้ลองจากตัวเองนะคะ ไอ้ขาวนี่เราทำได้ขาวแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องได้ฉีดเคมีให้มันลำบาก ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะไร่ของเรา นะคะ แล้วเรายิงสปริงเกอร์บนเราไม่ได้วางสายน้ำพุ่งเราไม่ได้วางสายน้ำหยดเราจะใช้สปริงเกอร์ควบคุมน้ำแล้วก็ฆ่าเพลี้ยนะคะเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟลายแดง มันจะเกลี้ยงหมดไม่มีใบเบยมันไม่มีราสนิมก็ไม่มีนะคะ มาดูที่สวนเราได้เลย